สวัสดีครับครูพละพาติวนะครับวันนี้ครับมาพบกับข้อสอบวิชาเอกพลศึกษานะครับเป็นการรวมข้อสอบนะครับประมาณสิบข้อนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อสิบกันเลยนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปทำข้อสอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละพาติวและอย่าลืมแชร์ให้กับครูพละศึกษาทุกท่านได้ฝึกทำข้อสอบไปพร้อมๆกันด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มทำข้อหนึ่งกันได้เลยครับข้อหนึ่งเขาถามว่าข้อใดครับเป็นการเคลื่อนไหวแบบใช้แรงครับกอไก่ครับเดินขอไข่เตะลูกบอลคอควายนั่งงองูต่อตัวข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะครับเขาถามว่าการเคลื่อนไหวแบบใช้แรงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับเฉลยนะครับก็คือการเตะลูกบอลนั่นเองทำไมถึงเป็นการเตะลูกบอลครับเรามาดูเหตุผลผมยกเหตุผลมาแบบนี้นะการใช้แรงเนี่ยนะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่กล้ามเนื้อเนี่ยได้ออกแรงครับเมื่อเคลื่อนไหวลักษณะต่างๆเช่นการเตะลูกบอลการขว้างบอลการตบบอลก็คือเราใช้กล้ามเนื้อในการออกแรงไงใช่ไหมเราต้องใช้ในการเนื้อในการเตะลูกบอลการขว้างบอลการตบบอลนี่ก็คือที่มาที่ไปของการเคลื่อนไหวแบบการใช้แรงนั่นก็คือการตบลูกบอลการเตะลูกบอลนั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือข้อแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อสองต่อเลยนะครับข้อสองเนี่ยเขาถามว่า ข้อใดเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวแบบรับแรงอ่าเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งบอกว่าใช้แรงข้อที่สองถามว่าแบบรับแรงคือข้อใดกอไก่สะพานโค้งขอไข่ตบวอลเลย์บอล คอควายนอนงองูวิ่งครับอ่ะดูซิข้อสองการเคลื่อนไหวแบบรับแรงคืออะไรนะครับไปดูเฉลยเลยนะครับเฉลยคือการวิ่งครับการวิ่งวิ่งเนี่ยเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวในการรับแรงเนี่ยทำไมถึงตอบว่าวิ่งอ่ามาดูนะครับเขาหมายถึงว่าการรับแรงเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยเฉพาะ ร่างกายเนี่ยจะออกแรงรับน้ำหนักของตนเองขณะเคลื่อนไหวครับเช่นการเดินการวิ่งการกระโดดนั่นเองอ่าเป็นการรับแรงอ่ะรับแรงจากจากตัวเราเองพอเราวิ่งเราเดินเรากระโดดเนี่ยมันจะต้องรับแรงจากตัวเราไงนี่ก็คือการเคลื่อนไหวในการรับแรงนั่นเองอ่าข้อสองผ่านไปแล้วต่อไปไปดูข้อสามต่อ ข้อสามข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวแบบสมดุลอ่ายังอยู่ในการเคลื่อนไหวอยู่เลยนะครับข้อข้อสอบข้อนี้ถามว่า เป็นการเคลื่อนไหวแบบสมดุลข้อไหนครับมันจะสมดุลกอไก่วิ่ง ขอไข่เตะฟุตบอลคอควายกระโดด และงองูต่อตัวสมดุลเรามองแค่ตาเปล่าบางคนอาจจะมองเห็นภาพแล้วว่าสมดุลน่ะมันสามารถรักษาสมดุลได้มันจะเกี่ยวกับการทรงตัวไหมคล้ายๆกันป่ะทรงตัวใช่ป่ะอ่าเราไปดูเฉลยที่คืออะไรนะครับข้อที่สามเขาเฉลยว่างองูครับก็คือการต่อตัวนั่นเองเพราะอะไรครับการเคลื่อนไหวแบบความสมดุลเนี่ยก็คือเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในแบบต่างๆ ที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถทรงตัวอยู่ได้โดยที่ตัวไม่เอียงและไม่ล้มเช่นการทำหกกบหรือการต่อตัวนั่นเองนี่ก็คือ การเคลื่อนไหวแบบการสมดุลนะครับต่อไปครับไปดูข้อที่สี่เปลี่ยนเรื่องและข้อที่สี่มาเกี่ยวกับกระดูกและข้อสี่ถามว่า กระดูกมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยกี่ชิ้นกระดูกมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นกอไก่แปดสิบชิ้น ขอไข่หนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นคอควายสองร้อยหกชิ้นงองูสามร้อยชิ้นเออข้อสอบก็ถามนะคุณต้องแยกให้ออกนะว่ากระดูกมนุษย์เนี่ยมันมีกี่ชิ้นนะครับทั้งหมดเลยเขาถามว่ามีกี่ชิ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ถามว่าทั้งหมดนั่นแหละนะครับไปดูเฉลยพร้อมคำอธิบายกันด้วยนะครับอ่ากระดูกเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสองร้อยหกชิ้นถูกไหมครับมีทั้งหมดสองร้อยหกชิ้น อ่าแบ่งออกเป็นอะไรแบ่งออกเป็น ระยางแล้วก็ ระยางแล้วก็กระดูกแกนนั่นเองระยางมีหนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนแกนมีแปดสิบรวมกันแล้วเป็น สองร้อยหกชิ้นนั่นเองนะครับอ่า นี่ก็คือคำอธิบายของข้อนี้นะต่อไปไปดูข้อที่ห้าอ่ามันเหมือนเฉลยไปแล้วเห็นไหมข้อที่ห้าเขาถามว่า กระดูกระยางเนี่ยมีกี่ชิ้นเออกระดูกระยางมีกี่ชิ้น กอไก่แปดสิบชิ้นขอไข่หนึ่งร้อยหกชิ้นคอควายหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นงองูสองร้อยหกชิ้นกระดูกระยางมีกี่ชิ้นเออไปดูเฉลยครับกระดูกระยางเนี่ยมีทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นเห็นไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นมาดูคำอธิบายกันด้วยนะกระดูกระยางนะครับเป็นกระดูกที่อยู่รอบนอกของกระดูกแกนมีหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นครับและช่วยในการเคลื่อนไหวของแขนและขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะมาดูกันครับมีกระดูกส่วนไหล่ครับมีอยู่สี่ชิ้นกระดูกแขนครับมีอยู่หกชิ้นกระดูกมือมีจำนวนห้าสิบสี่ชิ้นกระดูกเชิงกรานมีสองชิ้นกระดูกขามีแปดชิ้นครับและก็กระดูกเท้ามีห้าสิบสองชิ้นข้อนี้เป็นประเด็นในการออกข้อสอบได้อีกถ้าเขาถามว่า กระดูกระยางประเภทใดเออนะครับมีจำนวนชิ้นมากที่สุดคุณก็ตอบไปเลยว่ากระดูกมือนั่นเองเพราะมีทั้งสิ้นห้าสิบสี่ชิ้นนะครับอ่านี่ก็คือกระดูกระยางนะตามสีเขียวที่ผมขีดๆเนี่ยตามร่างกายมนุษย์นะครับ อ่านี่นะนี่ก็คือกระดูกระยางนะครับต่อไปไปดูข้อข้อต่อไปครับข้อที่หกครับ กระดูกในข้อใดช่วยในการเคลื่อนไหวของแขนและขาโอ้ยเรียนไปเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายๆต้องตอบได้แน่นอนนะครับกอไก่กระดูกแกนขอไข่กระดูกระยางคอควายกระดูกกลางตัวและงองูไขกระดูกนะครับกระดูกแกนกระดูกระยางกระดูกกลางตัวไขกระดูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณต้องดูเลยว่าเขาถามถึงคุณสมบัติของกระดูกนั้นหรือหน้าที่ของกระดูกนั้นๆนะครับอ่ะไปดูกันว่าข้อนี้จะตอบอะไรการเคลื่อนไหวของแขนและขากระดูกในข้อใดช่วยในการเคลื่อนไหวอ่ะ เฉลยก็คือกระดูกระยางนั่นเองนะครับเพราะเมื่อกี้เราก็ได้เรียนไปแล้วใช่ไหมว่ากระดูกระยางเนี่ยเป็นโครงกระดูกที่อยู่รอบนอกกระดูกแกนมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นและช่วยในการเคลื่อนไหวของแขนและขานะครับประกอบไปด้วยนี่ร่างกายมนุษย์เห็นป่ะ นี่เลยนะนี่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 เห็นไหมเนี่ยแดงๆเนี่ยนะครับนี่ก็คือที่มาที่ไปของกระดูกระยางนั่นเองเกี่ยวกับการ เคลื่อนไหวนะครับนี่ก็คือกระดูกระยาง ต่อไป ข้อที่เจ็ดครับ กระดูกแกนครับมีกี่ชิ้นครับกระดูกแกนมีกี่ชิ้นเมื่อกี้เรารู้กระดูกระยางไปแล้วตอนนี้กระดูกแกนใช่ไหมกระดูกแกนมีกี่ชิ้นกอไก่แปดสิบชิ้นขอไข่หนึ่งร้อยหกชิ้นคอควายหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นและงองูสองร้อยหกชิ้นไอ้งองูเนี่ยมันคือกระดูกทั้งหมดใช่ไหม กระดูกทั้งหมดเลย กระดูกทั้งหมดงองูเนี่ยมันคือสองร้อยหกชิ้นส่วนไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นเนี่ยเมื่อกี้เราก็เพิ่งเรียนไปนั่นคือกระดูกระยางเพราะฉะนั้นแล้วมันจะบวกกับอะไรจะได้สองร้อยหกชิ้นนั่นก็คือกระดูกแกนมีทั้งสิ้นแปดสิบชิ้นนั่นเองอ่ะไปดูกระดูกแกนกันได้เลยนะครับเฉลยก็คือกระดูกแกนมีทั้งสิ้นแปดสิบชิ้นนะครับแปดสิบชิ้นอ่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับกระดูกแกนอยู่บริเวณตรงกลางของร่างกายมีแปดสิบชิ้นประกอบด้วย กระดูกกะโหลกศีรษะยี่สิบสองชิ้นครับกระดูกสันหลังยี่สิบหกชิ้นกระดูกหน้าอกหนึ่งชิ้นกระดูกโคนลิ้นหนึ่งชิ้นกระดูกซี่โครงยี่สิบสี่ชิ้นและกระดูกหูหกชิ้นครับ กระดูกประเภทที่อยู่ในกระดูกแกนและมีจำนวนชิ้นมากที่สุดนั่นก็คือกระดูกสันหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นนะจำไว้ด้วย นะครับนี่ก็คือกระดูกแกนนะครับเนี่ยตั้งแต่หัวกะโหลกเนี่ยนะครับตรงโครงข้างลำตัวเนี่ยที่ผมขีดขีดสีเขียวๆเนี่ยนะครับ อ่าประชาสัมพันธ์ด้วยนะท่านใดสนใจหนังสือวิชาเอกพละศึกษานะครับนี่สามารถทักซื้อ ได้ที่นี่เลยเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษานะครับอ่าต่อไปไปดูข้อต่อไปครับข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดถามว่ากล้ามเนื้อมีกี่ประเภทครับ กล้ามเนื้อมีกี่ประเภทอ่ากล้ามเนื้อมีกี่ประเภทกอไก่หนึ่งประเภทขอไข่สองประเภทคอควายสามประเภทงองู สี่ ประเภทกอไก่หนึ่งประเภทขอไข่สองประเภทคอควายสามประเภทงองูสี่ประเภทนะครับมีกี่ประเภทกล้ามเนื้อไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับมีทั้งสิ้นสามประเภทนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งเลยคือกล้ามเนื้อลายสองกล้ามเนื้อเรียบและสามกล้ามเนื้อหัวใจคุณต้องจำด้วยนะว่ากล้ามเนื้อมีทั้งหมดสามประเภทนะมีกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อหัวใจนะจำลาย เรียบหัวใจอ่าพวกกล้ามเนื้ออื่นๆไม่มีนะประสงประสาทกล้ามเนื้อประสาทกล้ามเนื้อไขมันอะไรเงี้ยไม่มีนะครับมีลายเรียบหัวใจนะครับอ่าต่อไปไปดูข้อต่อไปครับข้อที่เก้าครับอ่าก็จะถึงความฝันแล้วเรามีทั้งสิ้นสิบข้อนะอ่าข้อที่เก้าถามว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมีกี่มัดครับโอ้ถามมากล้ามเนื้อมีกี่มัดนะครับ กอไก่หกร้อยเก้าสิบสองมัด ขอไข่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัดคอควายแปดร้อยเก้าสิบสองมัดและงองูเก้าร้อยเก้าสิบสองมัดนะครับไปดูเฉลยกันอ่าเฉลยครับกล้ามเนื้อมีทั้งสิ้นเจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัดครับประกอบไปด้วย อะไรบ้างอ่ะมาดูส่วนประกอบของกล้ามเนื้อกันนะครับน้ำครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและสารอื่นๆอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วก็กลายเป็นกล้ามเนื้อนั่นเองมีทั้งสิ้นเจ็ดร้อยเก้าสิบสองมัดนะครับอ่าต่อไปข้อที่สิบข้อสุดท้ายแล้ว นะครับข้อที่สิบถามว่า กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบเชิงคล้ายๆกับประยุกต์มาว่าทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอ่าเราใช้กล้ามเนื้อชนิดใดในการเคลื่อนไหวเป็นหลักใช่ไหมกอไก่กล้ามเนื้อลายขอไข่กล้ามเนื้อเรียบคอควายกล้ามเนื้อหัวใจและงองูกล้ามเนื้อประสาทเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่ากล้ามเนื้อประสาทกล้ามเนื้ออะไรเนี่ยมันไม่มีเพราะกล้ามเนื้อมันมีสามประเภทมันประกอบไปด้วยลายเรียบหัวใจเราไปดูเฉลยกันว่ากล้ามเนื้อชนิดใดที่ช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับการเคลื่อนไหวอ่ะตอบเลยนะครับก็คือ กล้ามเนื้อลายนั่นเองนะครับกล้ามเนื้อลาย ประโยชน์ของกล้ามเนื้อลายคืออะไรคุณสมบัติของมันนะครับก็คือ กล้ามเนื้อภายนอกร่างกายทั้งหมดครับเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานร่วมกับกระดูกและข้อครับเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานภายใต้คำสั่งของสมองเราจึงสามารถควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อชนิดนี้ได้ครับเช่นการสั่งให้ยกแขนยกขานั่นเองนะครับอ่าก็จบไปแล้วนะสำหรับข้อสอบวิชาเอกพละศึกษานะครับจำนวนสิบข้อเลยนะครับใน อี พี ที่สองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพละพาติวนะครับอย่าลืมกดกันด้วยนะอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านใดสนใจหนังสือวิชาเอกพละศึกษานะครับสามารถทักมา สอบถามสั่งซื้อได้ที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้อย่าลืมติดตามรับชมคลิปดีๆต่อไปนะครับในช่อง YouTube ครูพละพาติวกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพละพาติวกันด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหนังสือวิชาเอกพละศึกษานะครับก็สามารถที่จะทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจนี้เลยนะครับด้านล่างนี้นะครับเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ